ประเทศไทยได้กล่าวถ้อยแถลงในนามประเทศสมาชิกอาเซียนเกี่ยวกับการพลิกโฉมการศึกษาสู่ยุคดิจิทัล ในการประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาอาเซียนบวกสามครั้งที่เจ็ดที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการประชุมเน้นย้ำถึงความจำเป็นในการปรับปรุงและสร้างนวัตกรรมในระบบการศึกษาของอาเซียนระบบการศึกษาในยุคดิจิทัลที่จำเป็นต้องมีความยืดหยุ่นครอบคลุมและสามารถเตรียมผู้เรียนให้พร้อมสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยนายกฤตินัยเมืองแก้วนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์สุพรรณบุรีกล่าวว่าความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีโดยเฉพาะการศึกษายุคดิจิทัลที่ส่งผลกระทบต่อการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนและทักษะที่จำเป็นรวมถึงการเชื่อมโยงระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนและประเทศบวกสามคือจีนญี่ปุ่นและสาธารณรัฐเกาหลีจะเป็นการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ที่แข็งแกร่งและเปิดโอกาสในการแลกเปลี่ยนทรัพยากรความรู้และประสบการณ์ในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการศึกษา
ทำให้เด็กรุ่นใหม่มองว่าอาเซียนเป็นโอกาสในการเรียนต่อครับ แล้วก็การได้เข้าทำงานในต่างประเทศ เช่น พวกโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษา หรือว่าจะเป็นทุนการศึกษาที่จะทำได้ง่ายขึ้นครับ เราก็ควรจะมีทักษะที่จำเป็นสำหรับตลาดแรงงานในภูมิภาค เช่น พวกภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาประจำชาติในอาเซียน แล้วก็พวกทักษะดิจิทัลต่างๆนะครับ อาเซียนก็ไม่ได้มีแค่สิบประเทศ ปัจจุบันก็มีบวกสามไม่ว่าจะเป็นจีน ญี่ปุ่น และเกาหลี ซึ่งประเทศทั้งสามนี้เป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสูง เราก็จะมีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีในหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรม หรือว่าการศึกษา หรือการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็การได้รับประสบการณ์ใหม่ๆครับ
ขณะที่นายปฏิพัฒน์โพสีนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์สุพรรณบุรีกล่าวว่าพวกเราคือเยาวชนคนรุ่นใหม่มีความตื่นตัวทั้งในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองและการเรียนรู้เรื่องสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับจากประเทศในกลุ่มอาเซียนและอาเซียนบวกสาม
มุมมองของเด็กรุ่นใหม่ครับก็คือมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนไปจากอดีตพอสมควรครับโดยปัจจุบันเนี่ยหลักการพัฒนาเทคโนโลยีอาเซียนครับก็จะมีกระแสทำให้มุมมองเปิดกว้างมากขึ้นครับมีแง่มุมที่สำคัญของเด็กรุ่นใหม่กับมุมมองใหม่ๆของอาเซียนครับแล้วก็มีสิทธิประโยชน์ในความร่วมมือทางเศรษฐกิจทางการค้าครับวัฒนธรรมและการแลกเปลี่ยนข้ามชาติครับความท้าทายและปัญหาในของอาเซียนนะครับทั้งในประเทศกลุ่มอาเซียนและประเทศอาเซียนบวกสามครับ
ด้านนายอานนท์ชังยั่งยืนนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์สุพรรณบุรียังกล่าวอีกว่านอกจากเรื่องของการเรียนแล้วยังมองถึงเรื่องอาชีพต่างๆด้วยคือเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วสามารถเดินทางไปทำงานในประเทศภูมิภาคอาเซียนได้มีการรับรองมาตรฐานการศึกษาที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันและมีการนำจุดแข็งด้านเศรษฐกิจของแต่ละประเทศมาส่งเสริมซึ่งกันและกันซึ่งจะทำให้สมรรถภาพของประเทศสมาชิกอาเซียนดีขึ้น
นอกจากการเรียนแล้วอยากให้มองเรื่องการสร้างอาชีพก็คืออยากให้เรียนแล้วสามารถเดินทางไป ทำงานในประเทศอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ หรือประเทศบวกสามด้วยนะครับ โดยไม่มีข้อจำกัดเลยนะครับ
กันครับ
ก็จะส่งผลให้ความสัมพันธ์ในประเทศอาเซียนนะครับ จะได้ดีขึ้นกว่านี้นะครับ ส่วน ในด้านการท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเป็นพวกไปไปข้ามประเทศในแถบอาเซียนไปง่ายขึ้นทำให้เศรษฐกิจการท่องเที่ยวการพานักท่องเที่ยวเข้าประเทศในแถบอาเซียนดีขึ้นครับ
อย่างไรก็ตามการพลิกโฉมการศึกษาสู่ยุคดิจิทัลจะนำไปสู่การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะ การคิด วิเคราะห์ การแก้ไขปัญหา และการสร้างสรรค์ โดยมุ่งให้เยาวชนต้องสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม เฉลียวอินยิ้ม สวท สุพรรณบุรี รายงานค่ะ